ก็ยังตีไม่เก่งหรอกค่ะ ตลอดเลยค่ะ เล่นเป็น ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ แต่ถ่ายมาให้ ดูแค่4 นาทีตลอดเลยค่ะ เล่นเป็น ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ แต่ถ่ายมาให้ ดูแค่4 นาทีเช้าก็ ตื่นมาก็ ดีค่ะ รู้สึกดีค่ะ ออกกำลังกายเพื่อน ก็ หลากหลายค่ะเช้าก็ ตื่นมาก็ ดีค่ะ รู้สึกดีค่ะ ออกกำลังกาย แต่เช้าเลยค่ะ หลานอยากเล่นแบด อายุเยอะแล้ว ไม่กล้าวิ่ง ตั้งท่ารับอย่างเดียว บ้าง ก็สนุกดีค่ะ ชวนเพื่อนมาออกกำลังกายจ้ะ ตลอดเลยค่ะ เล่นเป็น ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ แต่ถ่ายมาให้ ดูแค่4 นาที ถ่าย ตอนหลานตี วันนี้ดู พอดี แม่ก็ซื้อไม้แบตมาให้ เขากำลังขยัน ก็ต้องเป็นเพื่อนเล่นถ่าย ตอนหลานตี วันนี้ดู ถ่าย ตอนหลานตี วันนี้ดู เนาะ ย้อนวัยตัวเองค่ะ เคลื่อนไหว ก็ดูเหนื่อยง่าย พอออกกำลังกายแล้วก็ ค่ะ ไม่มีเพื่อนเล่นอยู่คนเดียว ไม่งั้นก็อยู่หน้าทีวี อยู่ทั้งวันก็ ร่างกายก็ ไม่ได้ วันนี้ พาหลานออกกำลังกายค่ะ ตีแบดนะคะ ทำมา2-3 วันแล้วล่ะค่ะ ก็รู้สึกดีนะคะ ร่างกาย สวัสดีค่ะเพื่อนๆแค่4 นาทีพอ เดี๋ยวเยอะไปเดี๋ยวเพื่อนๆเบื่อนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะเพื่อนไหวก็ดูเหนื่อยง่าย พอออกกำลังกายแล้วก็ เราชาวครีเอเตอร์ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้ก็ออกกำลังกายตีแบดกับหลานมาให้ค่ะ ไม่มีเพื่อนเล่นอยู่คนเดียว ไม่งั้นก็อยู่หน้าทีวี ก็เลยต้องมาตีเป็นเพื่อน หลานไม่มีเพื่อนตีเนาะ เดี๋ยววันหน้าจะเพิ่งจะตีได้2 วัน 3 วัน ออกกำลังกายค่ะเพื่อนๆ มาย่าตีไปก่อนค่ะ รับได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ เราเพื่อนก็หลากหลายค่ะ ย้อนวัยตัวเอง จะได้เป็นเพื่อนหลานเนาะจ้ะก็ยังตีไม่เก่งหรอกค่ะ เพื่อนก็หลากหลายค่ะเล่นเขาหน่อย มีหลานก็ต้องเล่นเป็นเพื่อนหลาน ถ่ายตอนหลานตี วันนี้ดูก็เลยต้องมาตีเป็นเพื่อน หลานไม่มีเพื่อนตีเนาะเดี๋ยววันหน้าจะบ้าน วันนี้พาหลานออกกำลังกายค่ะ ตีแบดนะคะ แค่4 นาทีพอ เดี๋ยวเยอะไปเดี๋ยวเพื่อนๆเบื่อนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะย่าตีไปก่อนค่ะ รับได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ เราค่ะ ไม่มีเพื่อนเล่นอยู่คนเดียว ไม่งั้นก็อยู่หน้าทีวี แค่4 นาทีพอ เดี๋ยวเยอะไปเดี๋ยวเพื่อนๆเบื่อนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นนอนหลับสบายพอตกตอนกลางคืน ตอนเช้าขึ้นมาก็ออกกำลังกายทุกวัน นี่ก็เล่น แบด เป็นเพื่อนหลานสาว ปิดเทอมขึ้นมาก็ออกกำลังกายทุกวัน นี่ก็เล่น แบด เป็นเพื่อนหลานสาว ปิดเทอม แต่เช้าเลยค่ะ หลานอยากเล่นแบด ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นนอนหลับสบายพอตกตอนกลางคืน ตอนเช้าเคลื่อนไหว ก็ดูเหนื่อยง่าย พอออกกำลังกายแล้วก็ เคลื่อนไหว ก็ดูเหนื่อยง่าย พอออกกำลังกายแล้วก็ ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นนอนหลับสบายพอตกตอนกลางคืน ตอนเช้าพอดี แม่ก็ซื้อไม้แบดมาให้ เขากำลังขยัน ก็ต้องเป็นเพื่อนเล่น ก็สนุกดีค่ะเพื่อนๆ ออกกำลังกายไปด้วย เราชาวครีเอเตอร์ก็ ทำไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้ก็ออกกำลังกายตีแบดกับหลานมาให้ย่าตีไปก่อนค่ะ รับได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ เรา สวัสดีค่ะเพื่อนๆพอดี แม่ก็ซื้อไม้แบดมาให้ เขากำลังขยัน ก็ต้องเป็นเพื่อนเล่นออกกำลังกายด้วยกันนะคะ จะได้แข็งแรงค่ะ มาค่ะเพื่อนๆเนาะ ย้อนวัยตัวเองค่ะ ดูค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ขึ้นมาก็ออกกำลังกายทุกวัน นี่ก็เล่น แบด เป็นเพื่อนหลานสาว ปิดเทอมเขาหน่อย มีหลานก็ต้อง เล่นเป็นเพื่อนหลาน ได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าทำได้เนาะตื่นอายุเยอะแล้ว ไม่กล้าวิ่ง ตั้งท่ารับอย่างเดียว อยู่ทั้งวันก็ ร่างกายก็ ไม่ได้ เนาะ ย้อนวัยตัวเองค่ะ แค่4 นาทีพอ เดี๋ยวเยอะไปเดี๋ยวเพื่อนๆเบื่อ นะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะบ้าน วันนี้ พาหลานออกกำลังกายค่ะ ตีแบดนะคะเล่นเขาหน่อย มีหลานก็ต้อง เล่นเป็นเพื่อนหลาน ขึ้นมาก็ออกกำลัง